สบายดีสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกับสี่สิบหกนาทีในวันจันทร์วันที่สิบ ท้องฟ้ากะแจ้งจ่างป่างปลอดภัยฝนบ่ตกทุกคนมื้อนี้ อ่า พอเช้ามาลมหนาวพัดวอยๆกลางคืนมานอนพัดร้อนมื้อนี้ลาบเทาใส่หัวหอยใส่ หมักถั่วผักใหญ่ผักยาว เตรียมมาแล้วทุกคน ทุกคนเทาเราได้ปั้นหนึ่งแบ่งให้คุณแม่นำยายเพิ่นจากลาบ เทาใหม่ๆงามๆทุกคน ปลอดภัยได้ปลอดสารพิษเฮาก็เอาเกลือใส่ก่อนก่อนเฮาสิมาล้างทุกคนล้างเฮาจั่งใส่เกลือก่อนเฮาอ่าเฮาบ่ได้สับเป็นตอนเนาะทุกคนถ้าไผมักอันนั้นเฮาก็สับเป็นชิ้นออกเนาะเฮาบ่ได้สับอันนี้ เฮาก็ต้มน้ำร้อนลวกทุกคนเฮานี่กำลังต้มอยู่ แต่แต่ตะกี้แต่ก่อนบ่ได้ลวกทุกคนเอาไปเลยนี่เฮาสิลวกให้มันให้มันตายดับเชื้อดับแนวมัน <laughs> เว้าซั่นทุกคนเว้าพอได้ม่วนพอได้คุยอ้ายกับน้ำหลายแท้บัดนี้น่ะบ่ เมื่อคืนนี่กระเพาะขึ้นทุกคนทั้งกระเพาะขึ้นทั้งความดันขึ้น ป๊าบ่จักเราต้องซื้อยามาประจำเรือนประจำมัน ประจำสำมะโนเรือนครัว <laughs> ว่ากระเพาะขึ้นมันหายใจบ่อิ่มนอนทุกคน ลุกมากินกล้วยดิบทุกคนคืออั่น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเอากล้วยดิบไปตากแดดแล้วมาตำม่นๆทุกคนนะเราก็สิลองเบิ่งอยู่ทุกคน ต้มไว้แล้วสุกแล้ว โอ๊ยเหี่ยแล้วแฮ่งเสียดาย อะ ตอมอยู่นี่แมงวันตอมท่า ละการ เครื่องเราหั่นไว้ทุกคน หัวฉิงไคมะเขือ มักถั่วยาวมักถั่วนั่นล่ะ ขาดแนวเดียวขาดมะเขือคืนทุกคนมันนั่นมันเบิดฤดูช่วงนี้ บวดออกไปเลย หัวฉิงไคลงก่อน มักถั่วหั่นไว้มักถั่วใหญ่มื้อนั้นแหละมื้อวานนี่แหละ มะเขือมะเขือเทศมะเขือคืนทุกคน ก็บ่มีสีสันปานใดเนาะมันบ่มีมะเขือคืน อันนี้แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบหอมป้อมเราอยากใส่ก็ใส่บ่อยากใส่ก็แล้วแต่ ใส่ความหอมความนัว จะพาเลื่อนผ่านนางนะทุกคนท่านางได้เด้อ มาปรุงทุกคนบัดนี้ น้ำปลาแดกบ่วงหนึ่ง สองบ่วงซะ แป้งนัวเขาว่าลาบเทาต้องให้นัวบ่ให้เค็มเด้อครับว่าเราก็สิเลียนแบบเขาเจ้า เต็มที่ไปเลย ใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่บ่แม่นแนวมันทุกคน น้ำปลาจักหน่อย ก็ส่ำนี้ทุกคน ถ้าว่าอยากให้แซ่บก็คือป่นปลาใส่ เราบ่อยากใส่ทุกคน ใส่อันนี้แหละ คนเข้ากัน คือมาคนยากแท้บัดนี้เฮ้ย ทุกคนเอ้ย คันว่ากระเพาะขึ้นการโยนเอตาซินมาให้แหน่เด้อ โยนยาดำให้แหน่ ย้านขึ้นอยู่ดอกกระเพาะก็ได้ กินบ่คะลำ เป็นตาแซ่บทุกคน หัวหอย หัวหอม อึกกระทึกอยู่ ซีมเบิ่ง ย้านแต่จางทุกคน อื้อหือ พอดีปับ พอดีเปี้ยทุกคน ทุกคนลืมหมักพริก นั่นแล้วลืม ความลืมบ่ บ่ต้องห่วงทุกคน ลืมลืมพริกป่น อ่ะ ได้แหละแซ่บเลยขาดแต่พริกซื่อๆ แซ่บแหละทุกคน อึกกระทึกจะเป็นเอาลงไป แซมชียุบทุกคน นัวกระดอพูด หมอกะสิหลุดมือเลยเฮ้ย ป๊าดโธ่ เพื่อที่นั่งแล้ว เพื่อที่นั่งแล้ว ทุกยากปากมองกินอยู่ไว้อยู่ห้อง กินอยู่ป่าอยู่ดงทุกคน กินจนผู้เฮาบ่มักเสียงหลุด หัวงอกจะกุบยังไงกระชินหัวงอก พี่นวล พี่น้อย พี่มอน แล้วก็น้องกี้เซอรี่เซานิ้งบ่าวนอดบ่าวยะ ป้าอ้วน ป้าพรทิพย์อุดรธานี ยาย พี่สาวน้อย แล้วก็พี่สาวนาง แล้วก็พี่ชายสมัครหยอก พี่ชายที่พี่เสาหา สาวดาวกทม ลาบเทา ยายเปิ้นบ่าวชัก แซ่บๆทุกคน เขาเอิ้นชื่อเพิ่นบอกชื่อบ้านจักเพิ่นจักเพิ่นบ่จักบอกหั้นนะเอิ้นแต่ชื่อก็พอ สาวลิสาวหญิง อืม สาวเนียงเมืองอุบลมาเด้อเพิ่นก็คอมเมนต์ได้แล้ว อืม คันเด้ สาวเนียงเมืองคูนสาวสอนเมืองคูนบ่าวอิ่มมาเด้อทุกหม้องทุกบ่อนที่เบิ่งที่ชมนาง ลาบเทามื้อนี้ ของมักนางทุกคน หัวหอยก็ใหญ่ใหญ่ เมื่อคืนก็ เอฟ ซี ทางขอนแก่นโทรมาเล่นนำอืม ยำพาละไงมัน นี่แหละคนเฮาเนาะทุกคน ถึงว่าจะอยู่ไกลกันเพิ่นหน้าเป็นตาก็โทรมาหากัน อืม ว่าเพิ่นทิพย์มันก็ว่า เบิ่งอยู่เด้อเจ้าบ่ได้ อืม แต่บ่ได้เม้นเราว่าบ่ได้ข้ามโฆษณาขอบคุณค่ะเบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ลาบเทาความมาแซ่บ โอ๊ย จักเป็นหยังได้ถึงวันตะลีจักดอกไม้จักดอก <coughs> จักดอกไม้จักใบเหี้ยอึกกระทึกทุกคน กินแบบบ้านๆกินแบบลาวๆทุกคนแซ่บๆ ตกใจเด้ หนวกโคตรมา คักทุกคนคัก อืม ลืมเอิ้นเบิด เพิ่นก็ทางเมืองนอกก็มีมาเด้อ พุ่นน่ะเพิ่นเม้นมาเฮาไปทำงานอยู่อเมริกาพุ่นน่ะ มาเด้อ ผู้หนึ่งก็ อยู่ฝรั่งเศสก็มาเด้อ ผู้หนึ่ง ให้เฮาไปหาหน่อไม้เขาอยู่เมืองนอกคือกัน มาเด้อทักทายสบายดียามมื้อเช้า ยามเช้าบ้านเฮา แซ่บๆกินแบบบ้านๆเฮากินอยู่ป่ากินอยู่ข้างเรือน <coughs> อือ ทรงผมปัดปานผู้บ่าวถามน้อยเฮ้อ ผมเฮามัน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 ไม่ตรงเฮาเลยปัดอย่างนี้ทุกคนมันงอ บ่เป็นตาแลวในหน้าผากนี่ คนเป็นตาแลวในหน้าผากน่ะเจ้าชู้เด้อ หัวหอยทุกคนหัวหอย แซ่บแฮง สิสุดถึงหัวหอยให้เบิ่งก่อน มีแต่หัวหอยทุกคน พากินแบบ แบบ แบบตะกี้ตะกอนโอ้ยจะปติดแต่อีนั่น เอาลงไปเลย อืม กินเปลือกเบิดทุกทุกคนเด้อสำหรับผู้มักเด้อมาเด้อ ก็คือพี่นวลพนนะมาเป็นกำลังใจตลอด ขอบคุณค่ะ สู่พี่นวลสู้สู่สู่ตลอดเลยพี่นวล เฮาหาเงินก็ได้มื้อละบาท สองบาทถ้าเป็นเงินไทยก็ได้ มื้อใดหมานแหน่ก็สองบาท มื้อใดบ่หมานก็ บาทหนึ่ง ก็ดีใจทุกคน มื้อละบาทสองบาทโฮมกันดีกว่านั่งซื่อๆ ดีดีกว่าเล่นโทรศัพท์ซื่อๆ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ บ่ได้ขายเครื่องขายของขายกาแฟก็บ่ได้ขายแล้ว อืม ทุกคน ถ้าว่าไปนั่งทำคลิปจะได้ว่ากระเพาะขึ้นเด้ออันกรดไหลย้อนขึ้นแล้วบัดนี้นะสิไปนั่งทึ่งชาววีบ้าๆอยู่พุ่นแหละ ความแซ่บความนัวกินให้มันแซ่บมันนัวทุกคน บ่ต้องสนใจอื้อ หากแต่ว่าลาบเนื้อ ลาบซีนน่ะพิษอหลี จำแม่อยู่ไผเลย น้องหญิงมาก็คอมเมนต์มาว่าสู้ๆนำกันเด้อขอบคุณค่ะ ขายของดีๆเด้อโซลี่เอ้ยเครื่องขายเครื่องขายของดีๆหน้านักรีคือตายหมาดมื้อนี้บ่ทุกคน คือว่าทาแป้งกัน สองชั้นสามชั้น อืม แซ่บกินอยู่หน้าบ้านบัดเสียงโหลด เฮาบ่มักเสียงโหลด กินเท่ากินหญ้าไปทุกคน กินเท่ากินหญ้าไป นาตาลีจะกินพำได้บัดเนี้ย เอฟซีทางขอนแก่นพุ่นน่ะ เพิ่นถามมาแต่รุ่นแล้วเจ้าเคยกินบ่แกงพำเอามาแกงเบิ่งเด้อเพิ่นน่ะประมาณนั้นแหละ พำเฮาเห็นอยู่ ตลาดทางพู้นไกลเฮาสิได้แล้วเทื่อสิเอามาแกงอยู่ อิ่มเลยทุกคน เสียงหยัง เฮาบ่อยากเอาหลายพันย้านนั่น เอฟ ซี นั่น เบิ่นเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเสียเวลาเพิ่นทนเบิ่งหลายเฮาก็เกรงใจ ป้าพรทิพย์เพิ่นก็เบิ่งจนจบนะขอบคุณค่ะ ป้าพรทิพย์เมืองอุบลอันอันป้าพรทิพย์ บ้านหนองหานอำเภอหนองหานอุดรธานีเด้อ แซ่บทุกคนแซ่บว้ายเจือนเขานั่งหักแล้ว อืม อืม แซ่บ ขอบคุณคุณหลายที่เบิ่งที่ชมนะกิน กินข้าวกินนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบัดนี้ครับ